เจ้าแค่วาดแบบแปลนเล่นๆไม่กี่แผ่น ถึงกับทำให้ผู้ใหญ่จากสถาบันวิจัยกองทัพภาคมาหา ประมาณ1 ชั่วโมง รถทหารค่อยๆจอดลงที่ชั้นล่างของตึกทำงานเซียวจ้านกัว ที่ชั้นล่างของตึกทำงานนี้ก็มีรถอีกคันจอดอยู่ ดูเรียบเรียบรถคันนี้เซียวจ้านกัวจำได้อยู่แล้ว เขาหัวเราะพลางส่ายหน้า ไอ้เฒ่าคนนี้เคลื่อนไหวเร็วไม่เบา เจ้าก็ใช้ทักษะเรดาร์สแกนดู ถึงจะไม่รู้ว่าห้องทำงานของเซียวจ้านกัวอยู่ที่ไหน แต่เจ้าก็อนุมานง่ายๆ ได้ เพราะว่าที่หน้าห้องทำงานนั้น ยังมีคนสองคนรออยู่ตรงนั้น ก่อนจะขึ้นไปข้างบน เซียวจ้านกัวกำชับว่า คนสองคนที่เจ้ากำลังจะเจอต่อไปนี้ ฐานะไม่ธรรมดาเหมือนกัน กับข้าเป็นการส่วนตัวจะยังไงก็ได้ แต่กับพวกเขาต้องเคารพหน่อยได้ยินไหม การพูดคุยส่วนตัวของทั้งสองตอนนี้ ไม่เหมือนผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชาแล้ว แต่เหมือนพ่อตากับลูกเขยมากกว่า ทั้งสองคนเดินตามกันไปที่ห้องทำงาน เว่ยกงสวิน ทั้งสองคนก็เห็นพวกเจ้าแต่ไกลแล้ว รอนานขนาดนี้ ในที่สุดก็รอแกมาถึงเสียที เร็วๆเอาแบบแปลนมาให้ข้าดูหน่อย เซียวจ้านกัวส่งสัญญาณให้เจ้า เจ้าเอาแบบแปลนออกจากกระเป๋าเป้ พอให้เว่ยกงสวินแล้ว ก็ทำความเคารพแบบทหารให้ทั้งสองคนอีกครั้ง ทั้งสองคนแค่พยักหน้า ไม่ได้พูดอะไร เพราะว่าพวกเขาสนใจแต่แบบแปลนเท่านั้น เข้าไปในห้องทำงานก่อนเถอะ เว่ยกงสวินและหลินผู่หัว เหมือนเด็กแก่สองคน ประคองแบบแปลนนี้ เหมือนกับว่าค้นพบอะไรบางอย่าง ที่เป็นของล้ำค่าอย่างยิ่ง ยิ่งมองสีหน้าของพวกเขาก็ยิ่งตกตะลึง จนกระทั่งสุดท้าย เว่ยกงสวินถามตรงๆว่า เสี่ยวเท่า แกอย่ามาล้อพวกข้าสองคนแก่ๆเล่นเลย แบบแปลนนี้แกไปเอามาจากไหนกันแน่ หลินผู่หัวเสริมว่า แกอย่าบอกข้าว่าเป็นฝีมือแกก็แล้วกัน เซียวจ้านกัวมองค้อนใส่เว่ยกงสวินทั้งสองคน คนก็พามาให้พวกแกแล้ว มีอะไรก็ถามเขาอย่ามาถามข้าคนไหนล่ะ ทั้งสองคนมองข้ามเจ้าไปโดยไม่รู้ตัว มองออกไปนอกห้องทำงาน แต่ทั้งข้างในข้างนอกก็มีแค่พวกเจ้าสี่คน ตอนนั้นเองที่มุมหนึ่ง เสียงแผ่วๆของเจ้าก็ดังเข้าหูของทั้งสองคน ผมคือคน เว่ยกงสวินกับหลินผู่หัวมองเจ้าขึ้นขึ้นลงลง พวกเขารู้อยู่แล้วว่าเจ้าเป็นคน แต่เจ้าไม่ใช่คนที่จะทำแบบแปลนนี้ได้แน่ๆ เจ้ายังเด็กขนาดนี้ ดูท่าทางน่าจะเป็นคนติดตามของเซียวจ้านกัว พวกเขาไม่ได้คิดไปถึงขนาดนั้น แบบแปลนนี้เป็นฝีมือของเขาเอง พวกแกมองออกไปข้างนอกทำไม มีอะไรก็รีบถาม ข้ายังต้องพาไอ้หนูไปต่อ พอได้ยินทั้งสองคนแทบจะโซซัดโซเซ ล้มลงไปกองกับพื้น แบบแปลนนี้เป็นฝีมือของหนุ่มน้อยตรงหน้านี่น่าหรือ เด็กคนนี้เรียนเรื่องพวกนี้ตั้งแต่ในท้องแม่เลยหรือไง เจ้าแน่ใจนะว่านี่เป็นฝีมือเจ้า เจ้าพยักหน้า ทั้งสองคนพิจารณาเจ้าอย่างละเอียดตั้งแต่หัวจรดเท้า ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกเจ้ายังเป็นแค่เด็กหนุ่ม น่าจะอายุราวๆ20 ปี ว่ากันตามตรงแล้ว เจ้าดูเหมือนอายุไม่ถึง20ด้วยซ้ำแต่รัศมีที่แผ่ออกมาจากตัวเจ้าทำให้พวกเขารู้สึกว่าเจ้าเหมือนกับทหารผ่านศึก หน่วยรบพิเศษที่ช่ำชอง เว่ยกงสวินก็ถามเจ้าตรงๆ จะพิสูจน์ได้ยังไงว่านี่เป็นฝีมือเจ้า เจ้าก็เข้าใจพวกเขาได้ ตัวเองอายุน้อยขนาดนี้กลับสามารถสร้างสิ่งที่เหนือกว่าสิ่งที่พวกเขาหลายคนรวมกันวิจัยออกมาได้เสียอีกเป็นใครก็คงไม่เชื่อเจ้าก็ไม่ได้อ้อยอิงหลังจากนั้นก็เริ่มอธิบายซ้ำง่ายๆให้ทั้งสองคนฟังรอบหนึ่งหลังจากอธิบายซ้ำรอบหนึ่งแล้วเจ้าก็พูดถึงเรื่องอื่นเพิ่มอีกเล็กน้อยเช่นปืนไรเฟิลประสิทธิภาพสูงกว่าปืนซุ่มยิงเป็นต้นพอพูดถึงเรื่องนี้เจ้าก็พูดไปเกือบครึ่งชั่วโมงเซียวจ้านกัวฟังเหมือนฟังภาษาต่างดาวส่วนเว่ยกงสวินกับหลินผู่หัวนั้นฟังจนตาลุกวาวจนกระทั่งสุดท้ายเว่ยกงสวินทุบโต๊ะพูดว่าไม่ต้องพูดอะไรแล้วเซียวเท่าเห็นแก่ความเป็นเพื่อนหลายปีของเราคนคนนี้แกมอบให้สถาบันวิจัยที่หนึ่งของกองทัพภาคเหนือของเราเถอะเรื่องอื่นข้ารับรองไม่ได้แต่ค่าตอบแทนข้าให้เขาสูงสุดแน่นอนคุยกันมาตั้งนานข้ายังไม่ได้ถามชื่อเจ้าเลยรายงานท่านผู้อำนวยการผมชื่อเย่ฟานเยี่ยมเสี่ยวฟานถ้าเป็นไปได้อีกเดี๋ยวเจ้าก็ตามพวกข้ากลับไปเลยตอนนี้ที่สถาบันของเราขาดแคลนที่สุดก็คือคนมีความสามารถอย่างเจ้านี่แหละเซียวจ้านกัวหน้าดำคร่ำเครียดยังไม่ทันรู้จักดีก็กล้าขอตัวคนไปเลยนะถ้าหากที่ที่เจ้ากำลังจะไปเป็นแค่หน่วยรบพิเศษธรรมดาธรรมดาไม่แน่ว่าเว่ยกงสวินอาจจะเอาคนไปได้จริงๆเขาที่เป็นพ่อก็ไม่อยากให้แฟนของลูกสาวตัวเองเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นแต่ที่ที่เจ้ากำลังจะไปคือหน่วยรบพิเศษหวังไผ่นะการอยู่หรือไปของหน่วยรบพิเศษหวังไผ่ไม่ใช่สิ่งที่เซียวจ้านกัวจะตัดสินใจได้เซียวจ้านกัวพูดสบายๆว่าคนนี้ถ้าแกเอาไปได้ข้าให้แกเลยเว่ยกงสวินและหลินผู่หัวตาเป็นประกายสีทองเสี่ยวฟานไม่ต้องพูดอะไรแล้วขอแค่เจ้ามาที่สถาบันวิจัยของเราค่าตอบแทนข้าจะให้เจ้าระดับสูงสุดของสถาบันวิจัยเราเลยอีกอย่างสถาบันวิจัยของเรานี่คนทั่วไปอยากเข้าก็เข้าไม่ได้เจ้าหัวเราะฝืดๆคุณพ่อตาครับท่านอย่าล้อท่านผู้อำนวยการทั้งสองคนเล่นเลยครับพอพูดคำนี้ออกมาเซียวจ้านกัวไม่ได้ว่าอะไรเว่ยกงสวินทั้งสองคนตกใจเจ้าเรียกเขาว่าอะไรนะพ่อตาคนนี้คือลูกเขยแกหรือดวงตาของเว่ยกงสวินและหลินผู่หัวทั้งสองคนแทบจะถลนออกมานอกเบ้าข่าวนี้มันช่างน่าตกตะลึงจริงๆอยู่ในสถาบันวิจัยตลอดทั้งปีแทบจะไม่มีเรื่องซุบซิบอะไรเลยแต่พอออกมาคราวนี้เรื่องซุบซิบที่ได้ยินก็เป็นเรื่องใหญ่ระดับบิ๊กเบิ้มข้าให้พวกแกดูประวัติส่วนตัวของเขาสักหน่อยแล้วกันดูจบแล้วพวกแกก็จะรู้เองว่าเรื่องเป็นยังไงพูดจบเซียวจ้านกัวก็ยื่นประวัติส่วนตัวของเจ้าให้พวกเขาเมื่อเห็นว่าเจ้าอายุแค่18 ปีพวกเขาก็แทบจะโง่งันไปเลย18 ปีนี่คือระดับที่คนอายุ18 ปีจะไปถึงได้หรือเดือนแรกของการฝึกทหารใหม่ทำลายสถิติทั่วทั้งกองทัพในการวิ่ง3 กิโลเมตรไปคัดเลือกเข้าหน่วยรบพิเศษหลังจากนั้นไม่นานก็เข้าร่วมการฝึกนักล่าในระหว่างการฝึกนักล่าก็ทำลายสถิติทั้งหมดของการฝึกนักล่าอีกและในการประเมินจบหลักสูตรก็พลิกสถานการณ์คว้าเกียรติยศสูงสุดของการฝึกนักล่ามาได้พอได้ดูประวัติส่วนตัวของเจ้าจบเว่ยกงสวินก็แทบจะอึ้งไปเขานึกไม่ถึงเลยว่านี่คือสิ่งที่คนคนหนึ่งทำสำเร็จภายในครึ่งปีโดยเฉพาะเมื่อเห็นประโยคสุดท้ายในประวัติส่วนตัวปัจจุบันสมาชิกทดลองหน่วยรบพิเศษหวังไผ่เว่ยกงสวินและหลินผู่หัวทั้งสองคนถึงกับหัวเราะพรืดออกมาให้ตายสิไอ้เฒ่าเซียวจ้านกัวนี่กำลังล้อพวกเขาสองคนเล่นอยู่ใช่ไหม คนของหน่วยรบพิเศษหวังไผ่พวกเขาจะไปแย่งมาได้ยังไง สมาชิกทดลองนี่มันหมายความว่ายังไงข้าเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกว่าหน่วยรบพิเศษหวังไผ่มีสมาชิกทดลองด้วย หลังจากเซียวจ้านกัวอธิบายให้พวกเขาฟังง่ายๆ พวกเขาก็เข้าใจในทันที มองเจ้าที่อยู่ตรงหน้า ในใจของทั้งสองคนก็อดรู้สึกผิดหวังไม่ได้ ส่วนเจ้ากลับคิดในแง่ดีกว่า อีกอย่างถึงแม้จะให้เจ้าไปที่สถาบันวิจัย เจ้าก็ไม่ค่อยอยากจะไปนักหรอก อุดมการณ์ของเจ้ายังคงเป็นการต่อสู้ในแนวหน้า ส่วนเรื่องด้านนี้ เจ้ากลับคิดว่าตัวเองทำเป็นอาชีพเสริมได้ ผมอยู่หน่วยรบพิเศษหวังไผ่ไปพลางทำแบบแปลนไปพลางก็ได้นี่ครับ ผมไปที่นั่น จริงๆก็แค่ช่วยทำแบบแปลนให้พวกท่านเท่านั้น พูดถึงตรงนี้เจ้าก็ยิ้มอีกครั้ง อีกอย่าง ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าจะได้อยู่ในหน่วยรบพิเศษหวังไผ่หรือเปล่า แต่ก่อนที่จะจากไป พวกเขาก็ยังคงคุยกับเจ้าอีกนาน เพราะเจ้ามีระบบอยู่ ของที่อยู่ในระบบ แค่หยิบออกมาง่ายๆ ก็ล้ำหน้าเทคโนโลยีปัจจุบันไปหลายสิบปี ช่วงเวลาที่คุยกับเจ้า ทั้งสองคนก็ได้ประโยชน์ไม่น้อย บ่ายวันนั้น ภายใต้การคุ้มกันของรถพิเศษ เจ้าก็เดินทางมาถึงฐานทัพหน่วยรบพิเศษหวังไผ่ เพื่อรักษาความลับ ตลอดทางเจ้าไม่ได้เห็นทิวทัศน์ข้างนอกเลยสำหรับเจ้าแล้ว จะปิดตาหรือไม่ปิดตาเจ้า ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนัก มีทักษะเรดาร์ต่อให้หลับตา ก็สามารถรับรู้ทุกสิ่งรอบตัวได้ เพียงแต่เจ้าก็ไม่อยากจะใช้ ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ เจ้าก็มาถึงหน้าประตูฐานทัพหน่วยรบพิเศษหวังไผ่ในที่สุด ในฐานทัพพอได้ยินว่าจะมีคนใหม่มา ลีจงและคนอื่นๆ ก็ตกตะลึง มีคนใหม่มา นี่มันเวลาไหนกัน ทำไมถึงมีคนใหม่มาได้ คนนี้กองบัญชาการส่งตัวมา คงจวินพูดตรงๆ กองบัญชาการส่งตัวมาโดยตรง ถ้าคนคนนี้เก่งขนาดนั้นจริงๆ เขาไม่ควรจะถูกจัดไปที่ ยังไม่ทันที่สมาชิกทีมจะพูดจบ คงจวินก็ยื่นมือห้ามคำพูดของเขา คนที่มาคราวนี้ไม่ได้มาจากโรงเรียนทหาร ทันทีที่สิ้นเสียง สมาชิกทีมทุกคนตาแทบถลน ไม่ได้มาจากโรงเรียนทหาร งั้นก็มาจากหน่วยทหารปกติ เขาจะได้อยู่ที่นี่ต่อหรือไม่ ยังต้องดูว่าความสามารถโดยรวมของเขาผ่านเกณฑ์หรือไม่ ถ้าผ่านเกณฑ์เขาถึงจะได้อยู่ที่นี่ต่อ ตอนนี้เขาถือว่าเป็นช่วงทดลองงาน ดังนั้นในช่วงเวลานี้ นอกจากเรื่องเล็กน้อยที่บอกเขาได้ เรื่องอื่นๆทั้งหมดต้องเป็นความลับ เรื่องไหนพูดได้เรื่องไหนพูดไม่ได้ในใจก็ควรจะรู้กันอยู่ สมาชิกทีมทุกคนแทบสำลัก นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย หน่วยรบพิเศษหวังไผ่มีคนนอกเข้ามา แถมยังมาจากหน่วยทหารปกติอีก คนคนนี้ต้องเจ๋งขนาดไหนกันแน่ ถึงสามารถกระโดดจากหน่วยทหารปกติมายังหน่วยรบพิเศษหวังไผ่ได้โดยตรง ถึงแม้ว่าหน่วยรบพิเศษหวังไผ่ตอนนี้จะขาดคนอยู่จริง ๆ ก็ตาม แต่คนที่มาจากหน่วยทหารปกติ จะเป็นไปได้อย่างไรที่จะเทียบกับพวกเขาที่มาจากโรงเรียนทหารได้ คนในหน่วยทหารปกติจะเก่งแค่ไหนกันเชียว พวกเขาเริ่มฝึกตั้งแต่เด็ก ส่วนคนในหน่วยทหารปกติเริ่มฝึกหลังจากเข้าเป็นทหารแล้ว ความแตกต่างมันไม่ใช่แค่เล็กน้อย ยังจำภารกิจที่เมืองเล็กๆในแอฟริกาใต้ได้ไหม จำได้ครับหัวหน้าทำไมจู่ๆถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมา รู้ไหมว่าคนเหล่านั้นตายเพราะอะไร คนเหล่านั้นถูกกำจัดโดยคนที่กำลังจะเข้ามานี่แหละ คุยกับคงจวินไม่ถึง3 นาที ก็ต้องตกใจนับครั้งไม่ถ้วน คนที่กำลังจะเข้ามาในหน่วยรบพิเศษหวังไผ่คนนี้ เป็นใครกันแน่ จะบอกอะไรให้อีกอย่างเขาเพิ่งอายุ 18 ปี ให้ตายสิคราวนี้สมาชิกทีมทุกคนนั่งไม่ติดแล้ว อายุยังไม่ถึง 18 ปี ก็สามารถเข้ามาอยู่ในหน่วยรบพิเศษหวังไผ่ของพวกเขาได้ นี่มันเหลือเชื่อเกินไปแล้ว ลีจงที่ปกติสุขุม ตอนนี้ก็สุขุมไม่อยู่แล้ว ในขณะที่ทุกคนกำลังตกตะลึง ข้างนอกก็มีเสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มเข้ามา สิ่งที่ทำให้เจ้ารู้สึกประหลาดใจคือ ฐานทัพที่เรียกว่าหน่วยรบพิเศษหวังไผ่แห่งนี้ ดูเหมือนจะไม่ได้ดีขนาดนั้น ถึงกับดูทรุดโทรมเล็กน้อยด้วยซ้ำและจำนวนคนในฐานทัพทั้งหมดก็มีไม่ถึง 20 คน หลังจากลงจากรถเจ้าก็ไม่ได้สำรวจฐานทัพมากนัก เพราะตอนอยู่บนรถ เจ้าได้ใช้ทักษะเรดาร์สำรวจไปหมดแล้ว เมื่อเห็นเจ้าสงบนิ่งขนาดนี้ คงจะวินกลับรู้สึกว่าเจ้าหนูนี่น่าสนใจไม่น้อย เขาเดินไปที่หน้าประตูฐานทัพ โบกมือให้เจ้าข้าคือผู้การกองพันที่นี่ คงจะวินผู้การกองพันสวัสดีครับ เจ้ายืนตรงทำความเคารพ รู้สึกประหลาดใจมากใช่ไหม ฐานทัพหน่วยรบพิเศษหวังไผ่อันโด่งดัง ถึงได้ทรุดโทรมขนาดนี้ เจ้าใช้ทักษะเรดาร์สำรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง มองจากภายนอก ฐานทัพนี้ดูเหมือนจะทรุดโทรมอยู่บ้าง แต่ภายในฐานทัพกลับแข็งแกร่งมาก ไม่ประหลาดใจครับเพียงสองประโยคสั้นๆ คงจะวินก็ทำให้การสนทนากับเจ้าจบลง หลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง คงจะวินก็พูดกับเจ้าว่า ตอนนี้เจ้าอยู่ที่นี่เป็นเพียงช่วงทดลองงาน ถ้าความสามารถโดยรวมของเจ้าไม่ถึงมาตรฐาน หน่วยรบพิเศษหวังไผ่ของเรา เจ้ามาจากไหนก็กลับไปที่นั่น เรื่องข้อตกลงรักษาความลับ ข้าคิดว่าคงไม่ต้องพูดมาก เจ้าพยักหน้า สมาชิกทีมในฐานทัพ ต่างก็มองเจ้าด้วยความอยากรู้อยากเห็น โดยเฉพาะหลี่จงและคนอื่นๆ ที่เคยปฏิบัติภารกิจที่เมืองเล็กๆ ในแอฟริกาใต้ครั้งนั้น พวกเขาแทบไม่เชื่อสายตา ว่าเด็กน้อยที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัย ตรงหน้านี้ คือคนลึกลับคนนั้นที่ฆ่าคนโดยไม่กระพริบตา และมีฝีมือยิงปืนแม่นยำจนน่าเหลือเชื่อ เจ้ามาได้จังหวะพอดี ทันการฝึกสมรรถภาพร่างกายประจำวัน ของหน่วยรบพิเศษหวังไผ่ของเราพอดี ติดอาวุธเต็มพิกัด แบกน้ำหนักเพิ่มอีก 25 กิโลกรัม วิ่งวิบาก 20 กิโลเมตร เจ้าพูดออกมาโดยไม่รู้ตัว ง่ายขนาดนี้ กล้ามเนื้อบนใบหน้าของคงจวินกระตุกไม่หยุด ถึงแม้ว่านี่จะเป็นกิจวัตรประจำวันของพวกเขา แต่ก็พูดว่าง่ายไม่ได้หรอกนะ อาวุธเต็มพิกัดก็หนักตั้ง 50 ชั่งประมาณ 25 กบวกกับน้ำหนักถ่วงอีก 25 ชั่งประมาณ 12.5 กบนี่เท่ากับแบกน้ำหนัก 100 ชั่งประมาณ 50 กิโลกรัม วิ่ง 20 กิโลเมตร ถ้าเป็นคนธรรมดาอย่าว่าแต่วิ่ง 20 กิโลเมตรเลย แค่ให้แบกน้ำหนัก 100 ชั่ง พวกเขาก็คงเหนื่อยหอบจนหายใจไม่ทัน วิ่งไปได้ 1 กิโลเมตร ก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์แล้ว คงจะวินมองเจ้าขึ้นขึ้นลงลง เจ้าดูผอมแห้งมาก แต่พอนึกถึงผลงานที่เจ้าทำได้ในการฝึกนักล่า คงจะวินก็ต้องประเมินความแข็งแกร่งของเจ้าใหม่ เป็นล่อหรือเป็นม้าก็ต้องลองดู ตั้งแต่สมรรถภาพร่างกายเพิ่มเป็นระดับ 6 เจ้าก็ไม่ค่อยได้ทดสอบสมรรถภาพร่างกายตัวเองเท่าไหร่ ว่าขีดจำกัดอยู่ที่ไหน ไม่ต้องให้ใครบอกเจ้าก็มุ่งตรงไปยังห้องเก็บอุปกรณ์ทันที ทุกคนตะลึงอีกครั้ง ถึงแม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่เจ้ามาที่นี่ แต่ดูจากท่าทางของเจ้าทำไมเหมือนกลับบ้านตัวเองอย่างนั้นล่ะ ดูเหมือนเจ้าจะคุ้นเคยกับฐานทัพของพวกเขาเป็นอย่างดี ตอนที่กำลังจัดเตรียมอุปกรณ์ คงจะวินเดินเข้ามาพูดกับเจ้าว่า ช่วงเวลาที่เจ้าอยู่ในหน่วยรบพิเศษหวังไผ่ ให้อยู่ในหน่วยย่อยที่หนึ่งไปก่อน พูดจบคงจะวินก็โบกมือเรียกหลี่จง ให้หลี่จงมารับตัวคนไป สีหน้าของหลี่จงยังคงปกติ แต่คนอื่นๆในหน่วยย่อยที่หนึ่งสีหน้ายังคงไม่สงบลงได้ เจ้าก็รู้สึกแปลกใจมาก เจ้าไม่เคยรู้จักคนเหล่านี้มาก่อนเลย แต่ทำไมคนเหล่านี้ถึงให้ความรู้สึก เหมือนกับว่าพวกเขาคุ้นเคย กับเจ้าเป็นอย่างดี แต่เจ้าก็ยังคงทักทายทุกคนตามมารยาท หัวหน้าสวัสดีครับพี่ๆทหารผ่านศึกสวัสดีครับ ทุกคนพยักหน้า ยังไม่ทันที่หลี่จงจะกำชับอะไรเล็กน้อย สมาชิกทีมใต้บังคับบัญชาของหลี่จงก็อดใจรอไม่ไหวแล้ว เจ้ามาจากหน่วยไหนกันแน่ พวกเราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่า หน่วยรบพิเศษหวังไผ่จะมีคนธรรมดาเข้ามาได้ด้วย ทุกคนผลัดกันถามเจ้าคนละคำสองคำ อยู่ในหน่วยรบพิเศษหวังไผ่มาตลอด ข่าวสารที่พวกเขาได้รับนั้นปิดกั้นมาก วันนั้นเจ้าทำได้ยังไงกันแน่ คนเหล่านั้นเจ้าฆ่าคนเดียวจริงๆ หรือ จนกระทั่งคำถามนี้ถูกถามออกมา เจ้าก็ตกตะลึงไปเลย วันไหนข้าฆ่าคนพวกไหน สมาชิกทีมคนหนึ่งพูดขึ้นทันที ก็วันนั้นที่แอฟริกาใต้นะสิ เจ้าลืมแล้วเหรอที่เจ้าจัดการคนเกือบ100 คน ที่เมืองพเนสเตอร์คนเดียวนะ ตอนพวกเราไปถึงที่เกิดเหตุคนเหล่านั้นยังตัวอุ่นๆอยู่เลย สมาชิกทีมคนอื่นๆ ก็พากันเข้ามาสมทบ มองมาด้วยความอยากรู้อยากเห็น พอพูดถึงชื่อเมืองนี้ เจ้าก็นึกถึงปฏิบัติการครั้งนั้นขึ้นมาทันที นั่นคือการประเมินจบหลักสูตรการฝึกนักล่าของผม พวกท่านอยู่ที่นั่นด้วย เจ้าทำหน้าสงสัย ตอนปฏิบัติการ ไม่ได้สแกนเจอคนเหล่านี้เลยนี่นา เลี่ยอิงหัวเราะฮ่าฮ่าไม่ต้องตกใจขนาดนั้น พวกเราไปถึงหลังจากที่เจ้าไปแล้วไม่นาน คนเหล่านั้นที่เจ้าสังหารในครั้งนั้น เป็นเป้าหมายในภารกิจของพวกเราพอดี เดิมทีคิดว่าจะจับเป็นสักหน่อย ไม่นึกว่าเจ้าจะสังหารไปหมดเลย ข้าชื่อจริงหวังจวิน เจ้าเรียกข้าว่าเลี่ยอิงก็ได้ ที่นี่พวกเรามักจะเรียกชื่อรหัสกัน เจ้าก็ตั้งชื่อรหัสให้ตัวเองได้เหมือนกัน คนอื่นๆก็พากันแนะนำตัวเองให้เจ้ารู้จัก หน่วยย่อยของพวกเขามีทั้งหมด6 คนจำได้ง่ายดี หัวหน้าทีมหลี่จง อีก5คนคือ เลี่ยอิง สวินหลางถูหลาง เหลยสุนอันหู เจ้าคิดอยู่ครู่หนึ่ง รอให้ผมได้อยู่ที่นี่อย่างถาวรก่อน ค่อยตั้งชื่อรหัสแล้วกันครับ จัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย เจ้าก็เริ่มการฝึกครั้งแรก ในหน่วยรบพิเศษหวังไผ่ ก่อนที่จะมาถึงหน่วยรบพิเศษหวังไผ่ เจ้าคิดว่าหน่วยรบพิเศษหวังไผ่เป็นสถานที่ที่เคร่งครัดอย่างยิ่ง แต่พออยู่ที่นี่ได้สักพัก เจ้ากลับพบว่าที่นี่ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ตรงกันข้ามทุกคนที่นี่เข้ากันได้ดีมาก และค่อนข้างเป็นกันเอง นี่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นเพราะเหตุผลอื่น เป็นเพราะความสามารถของเจ้าต่างหาก ในกองทัพผู้แข็งแกร่งคือผู้ที่ได้รับการเคารพ หน่วยรบพิเศษหวังไผ่ย่อมเป็นเช่นนั้นยิ่งกว่า พวกเขาทุกคนได้ยินคงจะวินเล่าประวัติส่วนตัวของเจ้าแล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีความรู้สึกเป็นศัตรูกับเจ้า ทุกคนต่างยินดีต้อนรับการมาถึงของเจ้า การวิ่งวิบากพร้อมอาวุธเต็มพิกัดบวกน้ำหนัก 25 กิโลกรัม สำหรับพวกเขาแล้วเป็นการฝึกประจำวันที่ต้องทำทั้งเช้าและเย็นแต่นี่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาทุกคนจะทำได้อย่างสบายๆก่อนหน้านี้พวกเขาฝึกเช้าเย็นพร้อมอาวุธเต็มพิกัดบวกน้ำหนักถ่วง10 กิโลกรัมตอนนี้เพิ่มมาทีเดียว15 กิโลกรัมการฝึกตอนกลางวันวันนี้ก็เกือบจะเอาชีวิตพวกเขาไปแล้วตอนเย็นมาฝึกแบบนี้อีกครั้งเพียงแค่วิ่งไป10 กิโลเมตรพวกเขาก็เริ่มหอบหายใจแรงแล้วคงจะวินวิ่งพลางสังเกตการพลางแตกต่างจากคนอื่นๆอย่างสิ้นเชิงเจ้าวิ่งมาถึงตอนนี้หน้าไม่แดงใจไม่สั่นเลยแม้แต่น้อยเลี่ยอิงอยู่ใกล้เจ้าที่สุดตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้เลี่ยอิงก็สังเกตพละกำลังของเจ้ามาตลอด10 กิโลเมตรนี้เจ้าเหมือนกับวิ่งจ็อกกิ้งสบายๆไม่เสียแรงเลยแม้แต่น้อยตอนแรกคงจะวินได้ยินเจ้าพูดว่าการฝึกง่ายขนาดนี้ยังคิดว่าเจ้าพูดโอ้อวดแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าที่เจ้าพูดไม่ใช่คำโอ้อวดแต่เป็นความจริงสำหรับเจ้าแล้วการฝึกนี้ดูเหมือนจะง่ายเกินไปจริงๆตามปกติแล้วระหว่างการฝึกห้ามพูดคุยแต่เลี่ยอิงกลับอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นเจ้าหนูเจ้าไม่เหนื่อยเหรอตอนนี้พวกเราแบกน้ำหนัก100ชั่งอยู่นะวิ่งวิบากอยู่บนตัวเนี่ยเจ้ากระพริบตามองเลี่ยอิงที่อยู่ข้างๆด้วยความสงสัยหลังจากมองเลี่ยอิงแล้วเจ้าก็หันกลับไปมองคนอื่นๆในหน่วยรบพิเศษหวังไผ่เงียบไปนานพวกท่านฝึกตอนกลางวันหนักไปหรือเปล่าครับอย่างน้อยก็เป็นทหารรบพิเศษหวังไผ่นะมองไปทั่วทั้งกองทัพพวกเขาก็เป็นรองแค่หน่วยลึกลับนั้นเท่านั้นนอกจากหน่วยนั้นแล้วไม่มีหน่วยไหนเป็นคู่ต่อสู้ของพวกเขาได้เลยแต่ตอนนี้พวกเขากลับถูกคนที่มาจากหน่วยทหารธรรมดาเหน็บแนมอย่างสุภาพไปหนึ่งดอกเปลี่ยนเป็นใครๆจะทนได้ทหารรบพิเศษหวังไผ่คนอื่นๆถึงแม้จะไม่ได้คุยกับเจ้าแต่สัมผัสได้ถึงสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยของเจ้าเมื่อครู่พวกเขาเหมือนกับอ่านประโยคหนึ่งออกมาจากสายตาของเจ้าได้ทหารรบพิเศษหวังไผ่แค่นี้ทหารรบพิเศษหวังไผ่ทุกคนต่างสบถในใจแล้วตะโกนออกมาว่าสู้โวยยังไงก็ตามพวกเขาจะยอมให้คนใหม่ที่เพิ่งมาแซงหน้าไปไม่ได้เด็ดขาดเจ้าสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าทุกคนกำลังเร่งความเร็วคงจะวินที่วิ่งนำอยู่ข้างหน้าก็เพิ่มความเร็วขึ้นไปอีกระดับแต่หลังจากวิ่งไปได้ระยะหนึ่งเมื่อคงจะวินหันกลับมามองเจ้าเจ้าก็ยังคงทำหน้าเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทุกคนต่างใช้แรงทั้งหมดที่มีอยากจะพุ่งไปข้างหน้าแต่ถึงแม้จะพุ่งไปข้างหน้าแค่ไหนก็ยังคงสู้เจ้าไม่ได้ฝีเท้าของคนอื่นๆเริ่มหนักอึ้งเจ้ายังคงเบาเหมือนปุยนุ่นคราวนี้ที่ประหลาดใจไม่ใช่แค่ทหารรบพิเศษของหน่วยหวังไผ่เท่านั้นแต่รวมถึงตัวเจ้าเองด้วยแม้แต่เจ้าเองก็คาดไม่ถึงว่าสมรรถภาพร่างกายในตอนนี้ของเจ้าจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้แบกน้ำหนัก100ชั่งวิ่งวิบากมา10 กว่ากิโลเมตรตัวเองกลับไม่มีอาการอะไรเลยจนกระทั่งการฝึกครั้งนี้สิ้นสุดลงเมื่อกลับมาถึงฐานทัพอีกครั้งคนอื่นๆต่างอยากจะล้มตัวลงนอนกับพื้นโดยไม่รู้ตัวแต่เมื่อเห็นเจ้าที่แค่หอบหายใจเล็กน้อยพวกเขาก็ฝืนพยุงร่างกายตัวเองไว้พยายามทำตัวให้ผ่อนคลายที่สุดเท่าที่จะทำได้พวกเขาหลอกตัวเองได้แต่หลอกเจ้าไม่ได้ในระบบทักษะอาณาเขตจอมทัพแสดงสถานะเปิดใช้งานแล้วหลังจากเปิดใช้งานทักษะบนตัวของทุกคนก็ปรากฏหน้าต่างข้อมูลขึ้นมาบนหน้าต่างข้อมูลมีระดับสมรรถภาพร่างกายระดับและข้อมูลอื่นๆของคนเหล่านี้ระดับนั้นง่ายมากสูงสุดคือระดับ S ต่ำสุดคือระดับ E ตอนแรกเจ้าคิดว่าคนในหน่วยรบพิเศษหวังไผ่ต้องเก่งมากแน่ๆสมรรถภาพร่างกายอย่างน้อยก็ต้องมี 7-8 แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคนในหน่วยรบพิเศษหวังไผ่คนที่มีสมรรถภาพร่างกายสูงสุดก็คือผู้การกองพันของจวินส่วนคนอื่นๆส่วนใหญ่อยู่ที่ระดับ 4 คนที่เก่งหน่อยก็อยู่ที่ 4.5 ตอนแรกเจ้าคิดว่าตัวเองผ่านด่านแล้วแต่ต่อมาเจ้าก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ผ่านด่านแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทั่วทั้งกองทัพคนที่เทียบกับตัวเองได้จริงๆคงมีไม่มากนักเพียงแต่คนเหล่านี้เมื่อเทียบกับคนอื่นๆแล้วก็ถือว่าแข็งแกร่งมากจริงๆทุกคนในหน่วยรบพิเศษหวังไผ่ระดับล้วนเป็น S ทั้งหมดนอกจากนี้แล้วบนหน้าต่างข้อมูลยังมีคะแนนความสามารถด้านต่างๆของพวกเขาเลี่ยอิงสมรรถภาพร่างกาย 4.4 คะแนนรวมความสามารถด้านการยิงปืน 9 คะแนนเหล่านี้เต็ม 10 คะแนนลองคิดดูสิคนที่ได้คะแนน 9 ทั้งหมดจะน่ากลัวขนาดไหนนอกจากค่าตัวเลขบนหน้าต่างข้อมูลเหล่านี้แล้วเจ้ายังสามารถดูสถานะปัจจุบันของพวกเขาได้อีกด้วยเมื่อครู่เพื่อที่จะตามเจ้าให้ทันคนเหล่านี้ต่างใช้แรงทั้งหมดที่มีตอนนี้พละกำลังของทุกคนต่ำกว่า 10% เจ้าตบไหล่เลี่ยอิงไม่ต้องฝืนครับรอให้อัตราการเต้นของหัวใจกลับสู่ปกติแล้วค่อยนั่งพักผ่อนดีๆสักครู่ในฐานะทหารรบพิเศษหวังไผ่ผมคิดว่าพวกเราน่าจะต้องเผชิญกับภารกิจต่างๆตลอดเวลาการฝึกเป็นสิ่งจำเป็นแต่การรักษาพละกำลังไว้ก็จำเป็นเช่นกันต้องพร้อมรบได้ตลอดเวลาเลี่ยอิงทำหน้าสงสัยเต็มที่ให้ตายสิพวกเขาทหารรบพิเศษหวังไผ่รุ่นเก่าเหล่านี้วันนี้กลับถูกเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในหน่วยหวังไผ่สอนบทเรียนให้เสียแล้วขณะที่เลี่ยอิงกำลังจะพูดอะไรบางอย่างทันใดนั้นสัญญาณเตือนภัยในฐานทัพก็ดังขึ้นมีภารกิจจริงๆด้วยทุกคนทำหน้างงให้ตายสิโดนเจ้าหนูนี่พูดถูกเผงเลยคงจะวินตะโกนเสียงดังทันทีหน่วยย่อยที่หนึ่งรวมพลที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ลีจงตอบรับเสียงดังพูดจบเขาก็โบกมือพาเหล่าสมาชิกทีมวิ่งตรงไปยังลานจอดเฮลิคอปเตอร์ทันทีเจ้าเห็นดังนั้นก็รีบวิ่งตามไปแต่เพิ่งวิ่งไปได้ไม่กี่ก้าวคงจะวินก็เข้ามาขวางเจ้าไว้ทันทีเจ้าจะไปทำอะไรผมจะไปทำอะไรไม่ใช่ว่าท่านเพิ่งจะจัดให้ผมอยู่ในหน่วยย่อยที่หนึ่งเมื่อครู่หรือครับคราวนี้ทำเอาคงจะวินพูดไม่ออกสิ่งที่เจ้าพูดก็เป็นความจริงตอนนี้เจ้าถูกจัดให้อยู่ในหน่วยย่อยที่หนึ่งจริงๆผมรู้ว่าท่านเป็นห่วงความปลอดภัยของผมแต่ความสามารถของผมแข็งแกร่งกว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้ยังไม่ทันที่คงจะวินจะพูดอะไรอีกเจ้าก็วิ่งต่อไปยังลานจอดเฮลิคอปเตอร์แล้วสมาชิกทีมคนอื่นๆก็งงไปตามๆกันเจ้าหนูนี่หยิ่งผยองขนาดนี้เลยเหรอเป็นคนใหม่ที่เพิ่งมาแถมยังเป็นคนที่มาจากหน่วยทหารธรรมดาอีกตอนนี้กลับบอกว่าความสามารถของเขาเหนือกว่าพวกเขาทุกคนที่อยู่ในที่นี้พูดจาโอ้อวดไม่ดูสถานการณ์เลยลีจงเห็นเจ้าขึ้นเครื่องบินไปด้วยก็ไม่ได้พูดอะไรในเมื่อเจ้ามาถึงที่นี่แล้วถ้าเจ้าต้องปฏิบัติภารกิจก็ปฏิบัติไป ต้องออกรบก็ออกรบไม่อย่างนั้นช่วงทดลองงานนี้จะทดลองอะไรได้แม้แต่สนามรบก็ไม่ได้ลงใครจะรู้ว่าเจ้ามีความสามารถแค่ไหนกันแน่เมื่อเห็นคงจวินยังคงดูกังวลอยู่บ้างลีจงใช้วิทยุสื่อสารพูดกับคงจวินว่าท่านผู้การด้านอื่นๆผมรับประกันไม่ได้แต่ฝีมือยิงปืนของเขายอดเยี่ยมจริงๆภาพเหตุการณ์ที่เมืองพเนสเตอร์นั้นผมคงไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิตต่อให้เป็นผมไปเองผมก็ทำผลงานแบบนั้นไม่ได้เมื่อนึกถึงว่าเจ้าสามารถเข้ามาในหน่วยรบพิเศษหวังไผ่ได้เป็นกรณีพิเศษนั่นก็พิสูจน์แล้วว่าความสามารถของเจ้าไม่ธรรมดาแน่นอนหลังจากขึ้นเครื่องบินแล้วคงจวินใช้วิทยุสื่อสารแจ้งรายละเอียดสถานการณ์ให้หลี่จงทราบหลังจากกรองข้อมูลบางส่วนออกไปหลี่จงก็แจ้งให้เจ้าทราบอีกครั้งครั้งนี้พวกเราต้องไปสนับสนุนหน่วยย่อยที่3ของเราพวกเขากำลังตกอยู่ในอันตรายระหว่างปฏิบัติภารกิจตอนนี้กำลังถูกศัตรูไล่ล่าผ่านไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงคงจวินก็เรียกเข้ามาอีกครั้งหลี่จงรู้สึกสงสัยเล็กน้อยภารกิจเพิ่งจะแจ้งไปอย่างชัดเจนแล้วหรือว่าภารกิจมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลังจากรับสายทางฝั่งคงจวินก็พูดขึ้นทันทีว่าต้องรับประกันความปลอดภัยของเย่ฟานให้ได้เขาไม่ใช่แค่มีความสามารถในการรบเดี่ยวที่แข็งแกร่งเท่านั้นแม้แต่ในด้านการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ก็มีความสำเร็จเช่นกันข้าคิดว่าเจ้าน่าจะรู้ดีว่านักวิจัยทางวิทยาศาสตร์มีค่ามากแค่ไหนลีจงแทบสำลักนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยมีความสำเร็จในด้านนั้นด้วยแล้วจะให้เขามาอยู่หน่วยรบพิเศษหวังไผ่ทำไมนักวิจัยทางวิทยาศาสตร์ขนาดนี้จะมาทำงานแนวหน้าออกรบในสนามรบได้เหรอคนอื่นถืออาวุธส่วนเจ้าถือพลังแห่งวิทยาศาสตร์ไว้ในมือเอาเป็นว่าไม่ว่าคนอื่นจะเป็นอย่างไรความปลอดภัยในชีวิตของเขาสำคัญที่สุดเข้าใจไหมถึงแม้ว่าทุกคนจะเท่าเทียมกันแต่ใครๆก็รู้ว่าคุณค่าของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าคำนวณแบบเดียวกันแล้วความสามารถของเจ้าอาจจะแข็งแกร่งกว่าพวกเขาจริงๆและในขณะที่ความสามารถแข็งแกร่งกว่าพวกเขาก็ยังทำการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ได้อีกคงจวินแจ้งหลี่จงด้วยตัวเองนั่นก็พิสูจน์แล้วว่าผู้บังคับบัญชาระดับสูงได้แจ้งคงจวินไว้ล่วงหน้าแล้วในเมื่อได้รับการแจ้งเตือนจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงถ้าอย่างนั้นในด้านการวิจัยทางวิทยาศาสตร์นี้เจ้าต้องเป็นผู้ยิ่งใหญ่แน่นอนผ่านไปไม่รู้ว่านานเท่าไหร่เฮลิคอปเตอร์สั่นสะเทือนประตูห้องโดยสารเปิดออกพร้อมกับคำสั่งของหลี่จงทุกคนโรยตัวลงสู่พื้นทันทีตอนแรกหลี่จงยังกังวลว่าเจ้าจะโรยตัวเป็นหรือไม่แต่ต่อมาหลี่จงก็รู้ว่าเขาคิดมากไปเองมาถึงหน่วยรบพิเศษหวังไผ่แล้วถ้ายังโรยตัวไม่เป็นนั่นก็คงจะพูดไม่ออกหน่อยเจ้าก็ไม่รู้ว่าตัวเองตอนนี้อยู่ที่ไหนหลังจากลงถึงพื้นและรวมพลแล้วหลี่จงพูดอย่างรวดเร็วก่อนที่เราจะลงมาไม่นานหน่วยย่อยที่3ยังไม่ทันที่หลี่จงจะพูดจบเจ้าก็ยื่นมือพูดขึ้นมาทันทีว่าทางนั้นครับให้ตายสิหลี่จงยังพูดไม่จบเจ้าก็รู้แล้วว่าอยู่ทางไหนและตอนนี้ก็ไม่ใช่ตอนกลางวันที่มีแสงสว่างเพียงพอตอนนี้เป็นเวลากลางคืนที่มืดจนมองไม่เห็นนิ้วมือตัวเองตามข้ามาพูดจบเจ้าก็วิ่งตรงไปยังทิศทางหนึ่งทันทีให้ตายสิหลี่จงถึงกับงงเขาเป็นหัวหน้าทีมหรือเจ้าเป็นหัวหน้าทีมกันแน่ลงถึงพื้นเขายังพูดไม่ทันจบประโยคเจ้าก็เริ่มออกคำสั่งแล้วตอนนี้ที่นี่มืดสนิทแค่จะสังเกตสถานการณ์รอบข้างก็ลำบากแล้วแล้วเจ้าไปเจอเบาะแสได้อย่างไรแต่ในเมื่อเจ้าเริ่มวิ่งไปแล้วต่อให้เจ้าวิ่งผิดทิศทางพวกเขาก็ต้องตามเจ้าไป ตามเจ้ากลับมาให้ได้ หลังจากวิ่งไปได้ระยะหนึ่งเจ้าก็หยุดกระทันหัน ต่อให้หลี่จงอารมณ์ดีแค่ไหน ตอนนี้เขาก็อารมณ์ดีไม่อยู่แล้ว นี่มันพฤติกรรมอะไรกัน ไม่มีระเบียบวินัย ไม่เชื่อฟังคำสั่ง แต่เมื่อพวกเขามาถึงข้างๆ เจ้า ถึงได้ตกใจที่พบว่าข้างๆเจ้ามีศพอยู่ศพหนึ่ง เมื่อเห็นชุดลายพรางบนศพนี้หลี่จงและอีก5คนต่างยืนนิ่งอยู่ที่เดิม ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องพวกนี้ตามข้ามา ความสามารถในการสังเกตการของข้าเหนือกว่าพวกท่านมาก ถ้าตอนแรกเจ้าพูดแบบนี้ พวกเขาอาจจะคิดว่าเจ้าคุยโว แต่ตอนนี้เจ้าพูดแบบนี้ พวกเขาไม่มีใครคิดแบบนั้นเลย ที่นี่ห่างจากจุดที่เฮลิคอปเตอร์ของพวกเขาลงจอดเมื่อครู่ ประมาณเกือบ200 เมตร ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ อย่าว่าแต่สังเกตเห็นสิ่งของเลย แค่จะมองให้เห็นชัดๆยังยาก แต่เจ้ากลับต่างออกไป ทันทีที่ลงถึงพื้น เจ้าก็ค้นพบสถานการณ์ได้ทันทีอีกด้านหนึ่งในถ้ำแห่งหนึ่งบนภูเขา หน่วยย่อยที่3ของพวกเขาคงไม่รอดแน่ ทั้งภูเขาถูกล้อมไว้หมดแล้ว ฝ่ายศัตรูยังมีสุนัขล่าเนื้อติดตามอีก ครั้งนี้ต่อให้คิดจะหนีก็ลำบาก หัวหน้าคนเดียวอาจจะหนีออกไปยาก แต่ถ้ามีพวกเราคอยคุ้มกัน ด้วยความสามารถของท่านท่านหนีออกไปได้แน่นอน ถ้าไม่มีท่าน พวกเราคงตายไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วก่อนหน้านี้ พูดถึงตรงนี้พวกเขาก็หัวเราะฝืดๆออกมา ด้วยสถานการณ์ของพวกเขาในตอนนี้ ทุกคนต้องเตรียมใจพร้อมที่จะตาย พวกเขาลุกขึ้นยืนอย่างยากลำบาก ต้องการใช้พลังสุดท้ายของตัวเอง เพื่อดึงดูดความสนใจของศัตรู ยิ่งอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ก็ยิ่งต้องใช้เหตุผลอย่างถึงที่สุด หัวหน้าหน่วยที่3ไม่อยากเห็น ภาพเหล่านี้เลย ที่สหายร่วมรบที่เคยเป็นตายด้วยกันมาต้องเสียสละ แต่เพื่อที่จะนำข่าวกรองกลับประเทศอย่างปลอดภัย เขาจำเป็นต้องทำเช่นนี้ สมาชิกทีมเฮยฉงเดินไปยังปากถ้ำข้าออกไปล่อความสนใจพวกมันก่อน พวกเจ้าค่อยหาโอกาสจัดการทีหลัง ข้าไปก่อนละไม่ต้องคิดถึงกันมากนัก ไม่แน่ว่าอีกเดี๋ยวคงได้เจอกันบนทางยมโลก ปกติเขาพูดเล่นแบบนี้พวกเขาจะหัวเราะ แต่ในสถานการณ์แบบนี้ พวกเขาหัวเราะไม่ออกจริงๆ มองแผ่นหลังของเฮยฉง ขอบตาของทุกคนเริ่มแดงก่ำ ทันทีที่เดินออกจากถ้ำแววตาของเขาก็แน่วแน่ขึ้นมาทันที เขาไม่อยากตาย แต่เขาไม่เคยกลัวตาย ในฐานะทหารรบพิเศษหวังไผ่ มาตรฐานภารกิจของเขามีเพียง2อย่าง 1 คือทำภารกิจให้สำเร็จ 2 คือทำภารกิจให้สำเร็จโดยไม่สนใจสิ่งใด เฮยฉงเตรียมพร้อมรับความตายมานานแล้ว เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จการสละชีวิตตัวเองจะเป็นไรไป ขณะที่เฮยฉงกำลังจะพุ่งออกจากถ้ำทันใดนั้นที่ปากถ้ำก็เหมือนมีคนปรากฏตัวขึ้นมาจากอากาศธาตุเฮยฉงตกใจจนแทบจะสบถออกมา เขารีบชักปืนเล็งโดยไม่รู้ตัว แต่ปืนของเขากลับถูกคนตรงหน้าแย่งไป ขณะที่เฮยฉงกำลังจะร้องออกมา กลับถูกปิดปากไว้ ร้องอะไรกันคนกันเอง